วันนี้เราจะมาทำของยากยาก มันคือไข่ต้มยางมะตูมค่ะ ทำเป็นเล่นไปไม่ใช่ง่ายนะ นะคะ ที่จะให้ออกมาพอดี เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองจับเวลากันนะคะ ว่าเดี๋ยวใช้ไข่สามฟอง จับเวลากันว่า ไข่ห้านาทีหกนาทีและเจ็ดนาทีต่างกันยังไง อันนี้จะเป็นการต้มไข่แบบใส่ลงไปพร้อมน้ำน้ำเย็นๆอุณหภูมิห้องนะคะ น้ำท่วมไข่ค่ะ ตั้งไฟนะคะ อันนี้แล้วก็ใช้ตั้งเวลา ตั้งไว้สูงสุดที่เจ็ดนาทีนะคะคราวนี้พอถึงห้านาทีเราจะตักออกฟองหนึ่งถึงหกนาทีตักออกฟองหนึ่งแล้วก็ถึงเจ็ดนาทีตักออกฟองหนึ่ง ตั้งไฟแรงสุดไปเลยนะคะ เราใส่อันนี้ไว้นะคะห้านาที หกนาทีค่ะ ครบเจ็ดนาทีเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าไข่แต่ละ เวลาที่เราใช้ต้มเนี่ย มันจะออกมาต่างกันยังไง อันนี้คือไข่ห้านาที นะคะ ระดับนี้ น่าทานไหม นะคะ เป็นลาวาเลย ต่อมาค่ะ อันนี้ไข่ที่อุณหภูมิหกนาทีนะคะ ฟองสุดท้ายนะคะไข่ที่เจ็ดนาทีค่ะ ไข่ที่เราต้มถ้าสังเกตเราเราไม่ได้น็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ก็จะได้ยางมะตูมที่สวยงามกำลังทานนะคะนี่ก็คือไข่ต้มเจ็ดนาทีด้วยวิธีการง่ายๆอย่างเราอยู่คอนโดอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ มันมันเย็นทั้งห้องอ่ะไข่ที่เราบอกว่าเราไว้อุณหภูมิห้องไม่ได้เข้าตู้เย็น มันก็ยังเย็นค่ะเพราะฉะนั้นพอน้ำเดือดแล้วใส่เนี่ย เขาก็จะแตก เพราะฉะนั้นคุณต้มไปพร้อมกัน ไข่เขาจะถูกปรับอุณหภูมิเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ไข่ที่พอดีที่เราจริงๆชอบมากนะไข่ขาวแบบเนี้ยอร่อย นะคะ ไข่แดงเนี้ยก็แค่ห้านาที แบบที่สองก็คือหกนาทีนะคะ ก็จะสุกขึ้นมานิดนึงไข่ขาวเป็นทรงแล้วแต่ไข่แดงก็ยังเยิ้มนะคะไข่แดงก็ยังเป็นเป็นฉ่ำๆกึ่งลาวานะคะอันนี้เจ็ดนาทีลักษณะยางมะตูมค่ะ ซอยน้ำปลาพริกหอมกระเทียมลงไปเนี่ยพอดีเลยอันนี้ปอกได้ปอกได้ปกติละ นะคะ เนี่ยค่ะ เมนูง่ายๆแต่ทำไม่ง่ายนะคะถ้าเราไม่รู้หลัก ค่ะสวัสดีค่ะไปทำทานกันนะคะ